เปิดตำนานยันต์กระต่ายสามขาหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในตอนนี้ครับผมสวัสดีครับกลับมาพบกับรายการศิลปะเวทนะฮะในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของยันต์ของหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานะฮะซึ่งได้รับคำขอจากคุณพชพรแสงนาคนะครับซึ่งมันเกิดจากที่ว่าเราเคยทำคลิปนะเกี่ยวกับเรื่องของยันต์หลวงพ่ออภาสีในปีที่แล้วนะฮะก็เลยมีคำขอเรื่องของหลวงพ่อกบขึ้นมาว่าอยากทำเรื่องหลวงพ่อกบนะดังนั้นเนี่ยในตอนนี้เราก็ได้ทำตามคำขอของคุณพชพรแล้วนะฮะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยพูดตรงๆเลยผมไม่ได้เป็นลูกศิษย์สายพ่อกบผมไม่ได้ถือนิสัยหรือการปฏิบัติในแนวทางหลวงพ่อกบเนี่ยผมก็เลยต้องขอข้อมูลนะจากกลุ่มลูกศิษย์สายตรงนะครับเพื่อที่จะนำข้อมูลความรู้ต่างๆนะโดยเฉพาะเรื่องของลายยันต์หรือลายลักษณ์ต่างๆนะที่หลวงพ่อกบท่านมีเอามาถ่ายทอดให้ได้ความสมบูรณ์ที่สุดนะฮะก็ได้รับการสนับสนุนข้อมูลไปขอถึงสามท่านเลยทีเดียวนะฮะท่านแรกก็คือคุณเบธเนศจากประเทศอังกฤษนะฮะคุณคุณเบเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติรับนิสัยนะครับในสายพ่อกบนะและเป็นผู้สะสมพวกผ้ายันเก่าแล้วก็พวกตำราเก่านะก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยนะครับในเฟซเนี่ยก็ส่งข้อมูลมาให้นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งคุณเบก็ได้แนะนำศิษย์สายนี้เหมือนกันก็คือคุณเอกชัยกลมกล่อมนะพี่เอกชัยเนี่ยก็ได้แนะนำข้อมูลต่างๆรวมถึงเรื่องของยันในสายหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาด้วยนะท่านสุดท้ายนะครับก็เป็นรุ่นพี่ผมเองนะครับก็คือพี่ฝุ่นดินนะหรือพี่เชษฐาฉายสถิตนะครับพี่ฝุ่นดินเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเกิดวัดเขาดินโดยตรงนะแล้วก็หลวงพ่อเกิดวัดเขาดินเนี่ยทันได้เรียนกรรมฐานแล้วก็ได้ศึกษาวิชากับหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานะก็รวมข้อมูลทั้งสามท่านเลยนะฮะแล้วก็มาถ่ายทอดเป็นคลิปให้ท่านได้ชมนะฮะเรื่องราวของพ่อกบเนี่ยผมต้องบอกตรงเลยว่าเป็นพระคณาจารย์ที่ค่อนข้างแบบลึกลับนิดนึงนะฮะปริศนานะเนื่องจากว่าประวัติของท่านเนี่ยนะครับหลายๆท่านคงคงจะฟังมาจากหลายๆช่องแล้วนะฮะโดยรวมแล้วกันว่าท่านเนี่ยนะฮะเป็นพระที่มาจากไหนไม่รู้นะแล้วก็ธุดงค์มาจาริกมาแล้วก็มาปักหลักอยู่ที่วัดเขาสาริกาปัจจุบันเนี่ยนะครับตำบลสนามแจงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับและท่านก็มีลักษณะก็คือเป็นพระที่ไม่พูดกับใครใครไปถามชื่ออะไรก็ไม่ตอบนะไม่พูดไม่จาไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับจนเขาบอกนะฮะสาธุนะไม่ได้ไม่ได้ว่าหลวงพ่อนะแต่เขาเล่าลือกันบอกว่าเอ๊ะพระรูปนี้เป็นพระที่เสียจริตหรือเปล่านะฮะแต่ท่านก็ยังคงปฏิบัติตามปกตินะครับหลวงพ่อกบเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะลักษณะของท่านเนี่ยจะเป็นพระรูปร่างเนี่ยออกไปทางไม่เหมือนคนไทยนะจะเหมือนคนจีนแล้วในภายหลังเนี่ยหลวงพ่อกบเนี่ยด้วยความแปลกพิสดารเพราะว่าหลวงพ่อกบเนี่ยท่านไม่ใส่ใจอะไรเลยนอกจากการถือปฏิบัติวันๆนี้ท่านจะอยู่แค่ป่าช้าอยู่ที่สถานที่ในการปฏิบัติของท่านจนเรื่องราวของการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดเขาสาริกาณขณะนั้นเนี่ยไม่ได้สนใจเลยนะฮะและสุดท้ายเนี่ยเหมือนท่านต้องอธิกรณ์นะโดยที่มีพระผู้ใหญ่เนี่ยมาจากส่วนกลางเนี่ยก็หาใบสุทธิท่านไม่เจอบ้างอะไรบ้างนะก็บอกว่าท่านเป็นพระปลอมบ้างนะเพื่อความสบายใจท่านจึงสึกนะแต่การสึกของท่านเนี่ยท่านสึกแต่เครื่องแบบนะครับโดยที่ว่าหลวงพ่อเนี่ยก็ยังคงปฏิบัติธรรมของท่านเหมือนเดิมนะรูปลักษณ์ภายนอกที่เราจะพบเจอนะครับโดยเฉพาะรูปเอกลักษณ์ในภาพถ่ายของพ่อกบก็คือว่าท่านจะคล้องกระพวนแทนประคำนะครับแล้วก็ท่านจะมีเทียนเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็กำลังจุดนะทำท่ากำลังจุดเนี่ยนี้จะเป็นภาพเอกลักษณ์ของท่านเลยและข้างหน้าจะเป็นตะเกียงนะฮะ เท่ากับว่าท่านเนี่ยก็จะภาวนานะโดยการเพ่งกสิณนะเพ่งกสิณไฟเนี่ยตลอดนะครับซึ่งลักษณะการภาวนาตรงเนี้ยนะก็จะไปเหมือนกับหลวงพ่ออุภาสีนะสำหรับหลวงพ่อภาษีกับหลวงพ่อกบเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตามเรื่องเล่าเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยบางบางท่านก็บอกว่าโอ้เป็นศิษย์อาจารย์กันนะบางท่านก็บอกโอ้เป็นเพื่อนสหธรรมิกกันแต่ว่าในประวัติเนี่ยเขาบอกว่าไม่เคยเห็นหลวงพ่ออุภาสีมาที่เขาสาริกาแม้แต่ครั้งเดียว จะมาก็ต่อเมื่อตอนที่หลวงพ่อกบท่านสิ้นในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เท่านั้นนะมาช่วยจัดงานศพให้เนี่ยจนคนก็เลยเริ่มรู้สึกเอ๊ะทำไมหลวงพ่อโอภาสีกับหลวงพ่อกบเนี่ยมันมีอะไรคล้ายๆกันแต่ไม่เคยมาพบปะไม่เคยมาพูดคุยไม่เคยมาอะไรกันนะก็เลยคิดว่าท่านคงจะสื่อสารกันโดยญาณวิถีนะอันนี้คือคนก็สันนิษฐานกันนะครับก็เลยพอสิ้นหลวงพ่อกบเนี่ยก็เลยพากันไปนับถือหลวงพ่อภาษีแทนสำหรับชื่อหลวงพ่อกบถามว่าทำไมที่มาที่ไปทำไมชื่อหลวงพ่อกบ อย่างที่บอกนะฮะท่านไม่เคยปริปากว่าท่านเป็นใครมาจากไหนนะรู้แต่ว่าท่านมรณภาพเนี่ยอายุเนี่ยก็น่าจะคร่าวๆร้อยกว่าปีนะฮะสุดท้ายเนี่ยท่านก็ไม่ได้ใส่เครื่องแบบพระสงฆ์หรือว่าไม่ได้ห่มนุ่งจีวรใดๆทั้งสิ้นนะแต่ก็ยังมีคนที่เคารพนับถือท่านนะไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์บ้างไปฝากตัวเรียนกรรมฐานกับท่านบ้างแต่ว่าท่านก็ไม่ได้รับไว้เยอะแยะอะไรนะครับสำหรับผู้รับใช้ของท่านเนี่ยนะครับมันเคยเกิดปรากฏการณ์หนึ่งนะสำหรับชื่อกบเนี่ยหรือหลวงพ่อกบมันมาเกิดจากอย่างนี้นะฮะคนเนี่ยนะครับก็ไปรับใช้หลวงพ่อนะเสร็จปั๊บเนี่ยก็เกิดความหิวขึ้นมานะก็เลยมองว่าเออถ้ามีกบมีเขียดมีอะไรเนี่ยมันก็พอที่จะกินได้นะสักพักหนึ่งเนี่ยพอพูดถึงปั๊บเนี่ยหลวงพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวฝนก็ตกนะเดี๋ยวฝนก็ตกแล้วนะถ้ามีกบมีเขียดอะไรอ่ะพวกแกไปจับกินได้ฉันอนุญาตนะสักพักหนึ่งไม่ทันสิ้นคำพูดของหลวงพ่อนะฝนก็ตกมาจริงเสร็จปั๊บสิ่งที่ตามมาก็คือเหล่ากบบรรดากบมันมาจากไหนไม่รู้นะทั้งๆที่ตรงนั้นมันแห้งแล้งนะลูกศิษย์ท่านก็พากันไปท่านก็ถือกบเนี่ยที่มันปรากฏหลังจากที่ฝนตกเนี่ยนะเอามาให้ลูกศิษย์นะลูกศิษย์ก็พากันเอาไปทำกินกันแล้วท่านก็กำชับว่าเออแกพวกแกกินให้อิ่มนะถ้าตัวไหนเนี่ยไม่กินแกก็ปล่อยเข้าไปนะแต่สิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นก็คือหลังจากที่ลูกศิษย์เอาพวกกบพวกอะไรเนี่ยไปทำกับข้าวไปอะไรแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยกบเหล่านั้นกลายเป็นใบไม้นะ ก็เล่าลือกันว่าโอ้หลวงพ่อกบแสดงอภินิหารมากมายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเอ๊ะสมัยก่อนคนแถวนั้นน่ะก็ไม่รู้หรอกหลวงพ่อมีคุณวิเศษอะไรแต่ว่าปรากฏมีคนจากเชียงใหม่บ้างมีคนจากทางเหนือบ้างมีคนจากที่อื่นบ้างก็มากราบหลวงพ่อที่วัดเขาสาริกานะบอกว่าหลวงพ่อไปบิณฑบาตบ้างอะไรบ้างนะนี่คือปาฏิหาริย์และเรื่องราวของพ่อกบนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยในรายการศิลปะเวทของเราเนี่ยนะต้องบอกตรงเลยว่าเรามานำเสนอเรื่องยันที่หลวงพ่อกบเนี่ยท่านเคยเมตตานะครับทำเป็นลายลักษณ์ไว้นะฮะโดยจะเรียกว่าลักษณะยันเนี้ยมันจะเป็นยันที่โยงกันนะครับมีสามห่วงนะแล้วก็มีเลขหนึ่งอยู่ข้างล่างนะฮะยันนี้เนี่ยนะครับถามจากสายลูกศิษย์ท่านทั้งสามท่านที่ผมถามมาทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่ายันนี้เรียกว่ายันกระต่ายสามขานะฮะซึ่งยันกระต่ายสามขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าในคัมภีร์พระเวทเนี่ยบอกไว้เลยครับมีจริงนะมีจริงและยันกระต่ายสามขาเนี่ยใช้ในทางคงบัญชาตรี แล้วยันลายลักษณ์ของหลวงพ่อกบเนี่ยนะครับดันมีโครงสร้างเนี่ยเหมือนกับยันนี้นะก็เลยเป็นที่มาว่าเดี๋ยวเราจะมาสาธิตเรื่องของการเขียนยันกระต่ายสามขาในเวอร์ชันพระเวทและก็ในเวอร์ชันหลวงพ่อกบเพื่อเทียบกันและจะถอดความหมายด้วยว่ายันกระต่ายสามขาของหลวงพ่อกบเนี่ยมีความหมายไว้อย่างไรบ้างนะครับต่อก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะให้พวกท่านนะครับช่วยกันกด subscribe นะครับเพิ่ม subscribe ให้กับช่องนะเพื่อเพิ่มการมองเห็นนะแล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกดูทาง YouTube ก็ไปสามารถดูในทางช่องทางของเพจได้นะครับเราก็จะมีคลิปสั้นที่อยู่ในเพจนะแล้วก็ใน TikTok นะฮะสะดวกดูตรงไหนก็สะดวกดูที่นั่นนะแต่ที่สำคัญเลยนะครับช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะหรือใครอยากจะสนับสนุนนะครับช่วยกดเป็นสมาชิกช่อง YouTube ให้กับเราโดยตรงเนี่ยอันนี้จะง่ายมากเลยนะครับก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะช่วยชวนชวนเพื่อนกันมาหลายคนใครกด subscribe แล้วว่าไม่เป็นไรแต่ว่าไปชวนเพื่อนกันมาให้กดเยอะๆนะยอดจะได้ subscribe เป็นล้านๆนะอ่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามนะครับก่อนที่จะสาธิตในเรื่องราวของหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาและยันกระต่ายสามขาของท่านเนี่ยนะครับก็ขออธิษฐานจิตหากผู้ใดที่นำความรู้จากคลิปนี้ไปใช้ในทางที่ถูกไปใช้ในทางที่เป็นกุศลก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองหากใครนำความรู้ไปใช้ในทางที่เป็นอกุศลก็ขอให้คนผู้นั้นไม่สามารถใช้วิชาได้และแพ้ภัยตนเองครับสาธุก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะสาธิตนะในเรื่องของยันกระต่ายสามขาหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาเนี่ยเดี๋ยวขอเขียนรูปยันให้เห็นก่อนนะครับอ่ารูปยันของท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ กระต่ายสามขาหลวงพ่อกบก่อนนะอ่าจะเป็นอย่างนี้นะ ผมสอบถามไปทางลูกศิษย์สายตรงนะฮะพี่เอกชัยเนี่ยบอกว่ายันกระต่ายสามขาเนี่ยถือว่าเป็นยัน ประจำตัวของหลวงพ่อกบเลยทีเดียวนะต้องบอกเลยว่าเป็นยันประจำตัวนะครับแล้วก็เชื่อว่ายันนี้เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์นะสามารถปกป้องคุ้มครองภัยได้นะครับและสิ่งที่ผมได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาจากการถามสายตรงนะครับก็คือว่าจะมียันยันหนึ่งนะครับเขาเรียกว่า ยันสามเหลี่ยมนะยันสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะยันแบบนี้เนี่ยนะ ก็เป็นยันประจำตัวของพ่อกบเหมือนกันยันสามเหลี่ยมเนี่ยที่เราปรากฏพบเนี่ยนะครับผมก็จะปรากฏมีฟอร์มเนี่ยนะก็จะมีรูปตากาชาติเนี่ยกาเนี่ยนะกาเนี่ยนะมีเลขหนึ่งอยู่ ที่เห็นนะก็จะมีประมาณนี้นะยันทั้งสองยันเนี่ยที่มาที่ไปไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมหลวงพ่อถึงใช้ยันนี้นะครับแต่ยันนี้เนี่ยมันมีความหมายนะมีความหมายในการประกอบหลายๆด้านนะครับแล้วก็หนึ่งก็คือเขาบอกว่ายันเนี้ยเขาเรียกว่ายันตัวเมียนะครับเมียนะครับหรือแม่เนี่ยนะแม่นะครับ อันนี้ผู้นะครับผู้หรือพ่อนะครับซึ่งผมมานั่งพิจารณาแล้วเนี่ยนะฮะจากข้อมูลหลายอย่างเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยแม้แต่แนวปฏิบัติของท่านเนี่ยในการพิจารณาอสุภกรรมฐานเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยท่านให้ระลึกถึงคุณพ่อนะคุณพ่อกับคุณแม่ก่อนนะครับระลึกถึงคุณให้เกิดความซาบซึ้งให้เกิดความปีติเป็นเบื้องต้นนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะให้พิจารณานะในเรื่องของอสุภกรรมฐานอสุภะของท่านเนี่ยนะฮะก็จะเป็นลำดับไปคือหนึ่งต้องแต่หนังเลยอ่าผมหนังหัวต่างๆพอชั้นที่หนึ่งผ่านไปปั๊บก็พิจารณาถึงอวัยวะภายในตับม้ามหัวใจ นะฮะไส้ปอดต่างๆเสร็จปั๊บเนี่ยก็เอาพิจารณาเป็นลำดับที่สามคือ N เส้น N ต่างๆเนี่ยเอา N ทุกอย่างเนี่ยจินตนาการนะเห็น N เห็นอะไรร่างกายเราออกมากองรวมกันนะเป็นชั้นที่สามนะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไปถึงของชั้นกระดูกนะชั้นกระดูกเนี่ยก็พิจารณาให้เห็นถึงความไม่เที่ยงนะครับแล้วให้ให้มันสูญสลายไปนี่คือเป็นเป็นแนวทางนะแต่ว่าในเรื่องนี้มันเกี่ยวกับยันคือที่เขาเรียกยันผู้นะหรือว่ายันพ่อเนี่ยหรือยันเมียนะครับอาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้นี่คือการวิเคราะห์ของผมเองนะฮะแล้วก็จากข้อมูลที่พี่เขาให้มานะนี่ก็คือจะจะเป็นยันที่หลวงพ่อใช้นะฮะ ทีนี้มาพูดถึงกระต่ายสามขาแล้วกันเพราะเราพูดถึงกระต่ายสามขานะเพราะยันสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นยันประกอบว่าเออเขามียันคู่กันนะหลวงพ่อกบเนี่ยนะทีนี้เนี่ยในในนี้เนี่ยนะครับต้องบอกไว้เลยว่าหนึ่งน่าจะมาจากอะไรนะครับน่ามาจากจากคำว่าทองหนึ่งนะฮะทองหนึ่งเนี่ยมันเป็นคำภาวนานะทองหนึ่งเนี่ยนะฮะ ทองหนึ่งเนี่ยมันเป็นคำภาวนาของหลวงพ่อนะครับวิธีการสอนกรรมฐานของพ่อเนี่ยหลวงพ่อเน้นในเรื่องของศีลสมาธิปัญญานะครับโดยเฉพาะการสมาทานศีลห้านะใครจะมีองค์ภาวนาอะไรหลวงพ่อไม่ได้บังคับแต่ว่าตัวหลวงพ่อเองเนี่ยจะภาวนาคำว่าทองหนึ่งทองหนึ่งทองหนึ่ง แล้วบางทีก็ภาวนาหนึ่งทองหนึ่งทองหนึ่งทองอย่างเงี้ยเป็นต้นทีนี้ไอ้คำว่าทองหนึ่งเนี่ยมันก็มีอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันทองหนึ่งเนี่ยนะครับเช็คกันแล้วนะทั้งสามท่านนะพูดตรงกันเลยนะครับในสายหลวงพ่อกบบอกว่าทองหนึ่งเนี่ยมันคือสมาธิจิต นะหรือว่าเขาเรียกว่าเอกคตาภาษาสมาธิเนี่ยเขาเรียกว่าเอกคตาคือความแน่วแน่มุ่งมั่นนะครับหรือว่าฌานเนี่ยนะเป็นตัวแทนของฌานหรือสมาธินะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทองหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยก็คงจะใช้ภาวนาเป็นองค์ภาวนาด้วยนะแต่ว่าลูกศิษย์นะฮะลูกศิษย์เนี่ยมักจะไม่ได้ใช้ทองหนึ่งของหลวงพ่อเพราะว่าเป็นการให้เกียรติหลวงพ่อเพราะว่าอันนี้เป็นเหมือนกับคำภาวนาของอาจารย์ลูกศิษย์ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือกานะครับคือเนี่ยแหละฮะเครื่องหมายกาเนี่ยแหละหลวงพ่อพระศรีเนี่ยผมเคยนำเสนอไปแล้วเนาะกาเนี่ยอาจจะหมายถึงนิพพานนะครับนิพพานเนี่ยเหมือนศูนย์ตัวสุดท้ายในคัมภีร์ปฐมังเนี่ยศูนย์ตัวสุดท้ายนี่เขาเป็นวงกลมแล้วก็กาอย่างเงี้ยนะอาจจะมีความหมายในแนวเดียวกันนะครับก็เลยวิเคราะห์ว่าเอ้ยกาเนี่ยอาจจะหมายถึงพระนิพพานก็ได้นะครับแต่ไปดูของพ่อภาษีนะหลวงพ่อภาษีก็จะมีสวัสดิกะนะครับสวัสดิกะเนี่ยเวียนแบบนาฬิกาเนี่ยตรงนั้นก็บอกเออเป็นสวัสดิกะที่ใช้เหมือนพระเจ้าจักรพรรดิปราบมารอะไรพวกนี้นะฮะในการแผ้วถางทางต่างๆนะที่เป็นอุปสรรคนะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปอีกทีนึงแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเห็นเห็นได้ว่าหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นทองหนึ่งน่าจะเป็นเอกคตานะครับหรือกำลังฌานสมาธิส่วนกากบาทเนี่ยน่าจะเป็นนิพพานนะนี่คือแนวแนวการวิเคราะห์นะครับ ทีนี้เนี่ยข้างในเนี่ยมันมีเรื่องที่น่าสนใจอย่างนึงหลวงพ่อจะจานนะตัวตัวข้างในหลวงพ่อเขาจะจานแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เนาะเนี่ย เหมือนจะเป็นเลขหนึ่งแปลกๆเนี่ยนะครับ เลขหนึ่งเนี่ยทุกตัวเลยจะเหมือนกันหมดนะฮะ นะ บางทีเนี่ยรอยจานแบบนี้นะฮะผู้วิเคราะห์บอกว่าเหมือนประมาณว่าคนกำลังนั่งหลังงอเนี่ยนะหลวงพ่อกำลังนั่งหลังงอจุดเพ่งกสิณนะเพ่งกสิณไฟอยู่นะเป็นท่าที่ท่านนั่งยองๆนะเพราะว่าท่านชอบนั่งยองๆแล้วเพ่งกสิณเนี่ยเขาก็เลยว่าตัวนี้อาจจะเป็นจำลองนะจำลองว่าเป็นหลวงพ่อนั่งปฏิบัติอยู่ก็ได้แต่อีกในหนึ่งก็บอกว่าอาจจะเป็นตัวออ่างก็ได้นะครับตัวออ่างหรือเลขหนึ่งก็ได้เพราะว่ากลับสมมุติถ้าเกิดเรากลับผ้ายันเนี่ยไปทางตรงกันข้ามเนี่ยนะอักษรตัวนี้มันจะคล้ายเป็นออ่างเห็นไหมออ่างก็หมายถึงโอภาสีไงนะสหธรรมิกของท่านเนี่ยโอภาสีก็เท่ากับว่าหลวงพ่อโอภาสีกับหลวงพ่อกบเนี่ยท่านต้องมีอะไรที่ลิงก์กันอยู่แน่นอนนะครับผมคาถาหลวงพ่อกบเนี่ยมีหลายคาถานะที่เขามาแชร์กันเป็นเป็นวิทยาทานก็มีนะอย่างเช่นคาถาเนี่ยเสกปูนทาตัว มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับคาถาคาถาหนึ่งนะครับที่ให้เห็นเป็นหลายๆคนกันรัชโชหารนังรัชชังหารติเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นคาถาของพ่อนะครับโอ้ก็มีหลายคาถาทีเดียวที่ที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าคาถาที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือทองหนึ่งนี่แหละนะแต่ว่าลูกศิษย์เนี่ยเขาก็รู้ว่าเนี่ยคือองค์ภาวนาของพ่อถ้าเกิดพูดถึงทองหนึ่งมันมันคือการระลึกถึงตัวหลวงพ่อเองนะครับแล้วก็มีคาถาป้องกันภัยต่างๆนะหลวงพ่อก็ใช้อิติอรหังปัดปัดนะอันนี้เป็นต้นนะฮะอ่านี่คือเขาเขาแชร์มาในกลุ่มของหลวงพ่อหลวงพ่อกบนะครับอันนี้คือยันกระต่ายสามขาของหลวงพ่อนั่นเองเนาะทีนี้เนี่ยผมจะ เทียบยันกระต่ายสามขาในตำราพระเวทบ้างนะว่ากระต่ายสามขายืนพื้นของหลวงพ่อกบเนี่ย เป็นอย่างที่ผมเล่ามาให้ฟังนะครับอันนี้จากสายสายเขาช่วยกันในการหาข้อมูลเนาะทีนี้ผมจะยังคงภาพ ยันกระต่ายสามขาโครงสร้างหลวงพ่อกบอยู่ นะรูปนี้ อ่ะอันนี้ให้ให้เหมือนเหรียญเลยนะให้เหมือนเหรียญเลยนะเออนี่นะ ทีนี้ผมจะเขียนยันกระต่ายสามขาที่เป็นจากตำราพระเวทนะครับตำราเขาบอกว่ายันนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าลงเป็นผงผัดหน้าก็ได้ลงเป็นตะกรุดก็ได้ลงเป็นเครื่องรางในใบรานก็ได้นะครับมีผลก็คือเป็นจังงังแคล้วคลาดปลอดภัยคงทนนะออกไปทางคงกระพันชาตรีนะฮะ นี่นะครับโครงสร้างของยันเหมือนของพ่อกบเลยครับเป็นแบบนี้ฮะ นี่นะครับแล้วก็จะเรียกสูตรยันตังสันตังนี่แหละนะ อ่าแบบนี้นะครับ ทีนี้อักขระที่ลงต้นฉบับเลยก็คือภัควาเห็นไหมภัควา ออกแนวแคล้วคลาดปลอดภัย เห็นไหมภัควา บทเสกจะเสกภัควาเนี่ยในคาถาของพระรัตนมารานี้ตำราเขาบอกนะแล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นองค์พระ แล้วก็มีอุราชสีห์ผมเรียกติดปากนะอุวัดพระจันทร์เชิงเนี่ยนะอุราชสีห์แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะมีฐานก็คือเป็นธาตุนะมะพะทะนะอันนี้คือโครงสร้างของ ยันกระต่ายสามขานะครับแต่ยันกระต่ายสามขาเนี่ยมีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อจะลงยันเนี่ยนะครับให้ว่าคาถานะมันจะมีคาถาเฉพาะณอัคเรเหวะอิทธิฤทธิวิกึงคเรยันตังสันตังนมามิลับมันเป็นบทคาถาที่แปลกมากๆเลยนะครับเออผมก็ว่ามันเพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยนะฮะก็เป็นคาถาที่ไม่ค่อยเห็นยันไหนที่มีคาถาในการลงยันแบบนี้นะเออก็ต้องมีว่าคาถานั้นนี้ด้วยนะครับเวลาที่เราจะวนขึ้นมานะครับให้กลายเป็นรูปณเนี่ยเพราะว่าณเนี่ยกระต่ายสามขาเนี่ยในนี้เป็นยันนะแต่ว่ามันจะไปตรงกับณตัวหนึ่งเขาเรียกว่าณอยู่คงนะซึ่งณอยู่คงเนี่ยโอ้โหอาจารย์โบราณเนี่ยนิยมมากนะโดยเฉพาะในพระยันอาจารย์เทพที่เขียนลายมือผมก็เห็นอยู่นะมีณตัวนี้อยู่แล้วก็มีของอาจารย์รอดนาคจันทร์นะวัดสามงามเนี่ยท่านก็ท่านก็นิยมใช้นะณคงบัญชาตรีอีกอันนึงอะนะฮะที่คล้ายๆกับกระต่ายสามขามันจะมีณตัวนี้นะปฐมังตัวนี้อยู่ข้างล่างนะฮะแต่กระต่ายสามขาเนี่ยก็ก็ไปทางนั้นเหมือนกันคงพันชาตรีเหมือนกันนะครับเวลาเสกเนี่ยนะครับก็จะมีคาถาเสกด้วยนะมันเริ่มจากพระควาเนาะคาถาเขาเสกอย่างนี้ฮะพระควาพระควาปิดหูบังตาจงหับระงับปากจมูกอิสวาสุสุสวาอิอิกะวิติติวิกะอินะมะพะทะทะมะนะพะ อันทกาเรนะโอนะทานะปิตาโมไม่เห็นพุทธรวยทารายยะฆ่ากูไม่ตายหายตัวบัดนี้ พุทโธอัตโนหังมาบังสัตตานานังวินาสันติธัมโมอัตโนหังมาบังสัตตรานานังวินาสันติสังโฆอัตโนหังมาบังสัตตานานังวินาสันติพุทธังบังจิตตังธัมมังบังจิตตังสังฆังบังจิตตังนะหิจังงังนะบังตังนะบังจิตตังนะโมหิจังงังโมบังตังโมบังจิตตังโมพุทหิจังงังพุทบังตังพุทบังจิตตังพุททาหิจังงังทาบังตังทาบังจิตตังทายะหิจังงังยะบังตังยะบังจิตตังยะนะอันนี้คือคาถาเนี่ยโหออกเป็นแนวจังงังเลยทีเดียวนะ ก็ตามประสบการณ์แล้วเนี่ยนะพี่เขาเขาเล่าให้ฟังนะว่ายันนี้เนี่ยนอกจากเขาเรียกเป็นแคล้วคลาดแล้วนะของพ่อกบเนี่ยก็ออกไปในทางพวกป้องกันนะพวกคงกระพันนะมีนะมีนะครับแล้วก็เขาบอกว่ายันที่นำผ้าที่พาดนะครับในรูปหล่อของพ่อกบเนี่ยถึงประจำปีเขาจะเปลี่ยนผ้าใช่ไหมฮะเขาจะเอาผ้าขาวเนี่ยนะครับแล้วก็ประทับตายันเนี่ยกระต่ายสามขานะครับตายันเขาเรียกยันสามอะเนาะยันสามอะยันยันแบบเนี้ยนะฮะที่ผมเขียนให้ดูเนี่ยนะครับใบพัดเนี่ยปรากฏว่าคนที่เคยเจอปรากฏการณ์ที่ว่าไปอยู่ในบ้านนะครับแล้วบ้านเป็นบ้านมือสองเนี่ยแล้วก็เจอเขาเรียกเรื่องเหนือธรรมชาติอะพูดง่ายๆคือเจอผีหลอกอะนะปรากฏว่าเอายันเนี่ยใหม่ๆเนี่ยที่ไม่ทันหลวงพ่อเนี่ยไปติดเนี่ยนะครับปรากฏว่าเคยลองมาทุกวิธีแล้วพอเอายันนี้ไปติดหายนะก็ก็ก็น่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจแล้วก็เป็นเรื่องอาจจะต้องยกยอดความดีให้กับบารมีหลวงพ่อกบนะครับก็มีอีกหลายเรื่องราวนะที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบารมีของหลวงพ่อกบนะครับสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ต้องบอกเลยนะครับหลังจากที่หลวงพ่อกบท่านมรณภาพแล้วเนี่ยในสายลูกศิษย์ที่รับนิสัยจากท่านนะฮะก็ก็ยังคงที่จะดำเนินการในแนวทางของหลวงพ่อกบต่อไปนะแล้วก็ในสายเนี่ยเขาจะมีการทำกองบุญนะกองบุญเนี่ยทั้งสามกองเนี่ยจะเป็นประเพณีนะต้องขอกล่าวคร่าวๆแล้วกันเป็นประเพณีที่ตกทอดมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะเขาก็เอาข้าวเนี่ยแบ่งเป็นสามกองแล้วจัดเป็นกับข้าวเลยนะผมก็นึกถึงประเพณีกองข้าวของศรีราชาคล้ายๆกันนะแต่มันคนละวัตถุประสงค์นะเพราะว่ากองบุญของเขาเนี่ยนะในสายของพ่อกบเนี่ยหนึ่งเขาเขาเรียกว่าเป็นเครื่องหมายของกองศีลสองเป็นเครื่องหมายของกอง สมาธิ สามเป็นเครื่องหมายของกองปัญญานะศีลสมาธิปัญญาก็คือไตรสิกขานี่แหละให้เป็นอนุสติว่าพึงระลึกในการปฏิบัตินะในศีลสมาธิปัญญาอย่างที่สองก็คือเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วนะญาติสนิทมิตรสหายครับเทวดาพระภูมิเจ้าที่ที่มีบุพกรรมร่วมกันเนี่ยเขาก็จะเป็นการอุทิศด้วยเขาก็จะมีบทแผ่เมตตามีมีการอุทิศให้มีการรับนิสัยมีการขึ้นกรรมฐานกันนะอันนี้คือบอกเป็นเกร็ดนะหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเรื่องของกองบุญในสายของพ่อกบนะครับก็ยังมีการสืบทอดอยู่ปัจจุบันนะครับ สิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามนะก่อนที่จะจบกันไปเนี่ยนะครับผมฟังประวัติพ่อกบเนี่ยมันมีเรื่องที่ฟังแล้วก็จะบอกว่าเป็นเรื่องที่แปลกนะแต่ความแปลกตรงนี้มันเป็นเรื่องที่น่าจะหยิบยกขึ้นมาพูดนะครับก็คือหลวงพ่อเนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่บอกฮะคนจากต่างถิ่นเนี่ยมาทำบุญกับท่านมาก ปรากฏว่าก็มีข้าวของมากมายทั้งกระแจกบ้างอะไรบ้างนะแต่พอมันล้นล้นมาเนี่ยท่านเอาไปเผาหมดเลยฮะ แล้วท่านก็บอกชาวบ้านด้วยนะว่า สิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นสิ่งภายนอกมันคือกิเลสสะสมไว้มันคือกิเลสใช้แต่พอจำเป็นนะท่านก็เลยเผาเลยครับเผาของเหล่านี้นะฮะชาวบ้านเนี่ยแทนที่จะไปเสียใจเศร้าใจโอ้หลวงพ่อ ผมอุตส่าห์มาถวายท่านก็โหอนุโมทนากันนะ มันก็เลยทำให้สะท้อนคิดถึงพุทธสุภาษิตหนึ่งนะครับที่บอกว่าสันตุถีปรมังธนังหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนที่ถือความสันโดษนะฮะท่านมองว่าความสันโดษที่ท่านปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่างไม่ลดละเนี่ยมันเป็นทรัพย์อันยิ่งใหญ่ดังนั้นทรัพย์ภายนอกที่เผาไปอันนั้นเนี่ยก็ไม่มาทำอะไรให้ท่านระแคะระคายนะกับทรัพย์ภายในที่ท่านแสวงหาได้นะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับโปรดติดตามได้ที่ศิลปะพระเวทครับ